คนนี้งงๆก็คือแบบเหมือนคุย DM ไป DM มา DM ไปเลยมาแล้วก็ได้เป็นแฟนกัน
จนเรามารู้กันตัวกันตอนไหนว่าแบบเอาละ
เริ่มคุยเรื่องอื่น
ใช่คุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่อาหาร
นั่นแหละตอนไหน
ผ่านไปสักพักหนึ่งมั้งสักพักหนึ่ง
แต่ตอนนั้นยังไม่มีความ flirt ใดๆความแบบ แค่ว่าจะได้คุยกันง่ายขึ้น
ไม่ขนาดนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นคู่กัด
แล้วเมื่อไหร่ตอนไหนที่รู้สึกว่าว้ายหัวใจเล่นตลก
เหมือนเราถามเขามั้งแล้วเขาบอกว่าแบบเขาชวนคุยอะไรเงี้ยบอกว่าก็เนี่ยชวนคุยเพราะว่าแบบเหมือนจีบอยู่อะไรเงี้ย เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ไปงั้นไปกินข้าวกัน เราก็เลยชวนเขาไปกินข้าวเลยเพราะเรารู้สึกว่า ถ้าจีบอยู่แบบลองไปกินข้าวด้วยกันมื้อแรกดูถ้าเกิด work มันก็จะ work ถ้าไม่ work ก็จะได้แยกย้ายกันไปไม่ต้องเสียเวลา
แล้วมันไม่โอเคตรงไหนมันก็ดูทุกอย่างมันก็ดูไปได้ด้วยดี
มันมีปัญหาแบบลึกๆข้างในเยอะแยะที่คิดว่าน่าจะพูดยาก แต่ก็
เป็นปัญหาส่วนของเราและของเขา
ใช่ทั้งคู่คือมันหาจุดที่มัน ลงตัวกันไม่ได้ สักทีอะไรเงี้ย
ปลายทางยังเหมือนกันไหมกับคนนี้
ไปทางเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่มันเจอจุดที่มันแบบ แม่งยังไงก็ไม่ได้อะยังไงก็เข้ากันไม่ได้อะมันพยายามปรับมาแล้วมันไม่ได้สักทีอะใช่
แต่ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามใดๆ
ไม่มีเลย
โอ้ทั้งเขาและเรา
ใช่แล้วมันยากมากหนูเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยการแบบ ต้องเลิกกันที่ยังรักกันแม่งแบบแม่งโคตรแบบ โหแม่งเจ็บเจ็บมากๆอะ
ให้มอไซค์ผ่านก่อน
โหยขัด feel มาก
จริงขัด
ไม่
เช้าจะสด
feel อ่ะ
โทษนะ
น้อยอ่ะ
หนูแต่งทอดจากร้านไหน
ถามแม่ว่ะ
ต่อ 5 4 3 2
คือมันรู้สึกว่ามันแบบคือตอนเด็กๆไม่เคยคิดเลยว่าบ้าเหรอคนเราจะเลิกกันทั้งที่แบบ
ยังรักกันได้เหรอ
ยังรักกันได้ยังไงไปไม่ได้หรอกแต่มันพอโตขึ้นมารู้สึกว่ามันมีมันต่างคนต่างทำเพื่อแบบ save อีกฝั่งหนึ่ง มันเลยรู้สึกว่ามันแบบมันเจ็บมากเลยเนาะมันแบบหูยมันแบบบ้า
แล้วถ้าเราเลิกกันเพราะยังรักกันอย่างเงี้ยมัน เราจะอยู่กับความรู้สึกยังไงอะทั้งที่รักแล้วคิดถึงหรืออะไรเงี้ย
มันต้องอยู่ให้ได้พี่แพท
แบบอยากโทรจังเลย
ตอนนั้นอะ
อยากโทรจังเลย
ไม่โทร
อยากเข้าไปส่องชีวิตเขาจังเลย
ไม่โทรไม่ อ๋อส่องให้มันได้สบายใจว่าวันนี้เขาใช้ชีวิตเป็นยังไง
ส่องใช่ไหม
คือเราแค่อยากรู้ว่าเขาสบายดีอะไรเงี้ยแต่เขาคงไม่สบายดีหรอกเพราะเราก็ไม่สบายดี
อ๋อเหรอ ก็ไม่แน่อนาคต ใครจะไปรู้
ไม่น่าสำหรับหนูว่าไม่เพราะว่าหนูเป็นคนไม่อ่านหนังสือเล่มเก่า
หรอ
เลิศอ่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีความรักหนูทำเต็มร้อยเสมอ
อาจจะไม่จบเหมือนเดิมเพราะยังไม่ได้อ่านถึงหน้าหลังไง
ไม่เป็นไรหนูไม่ชอบอ่านหนังสือเล่มเก่า
คำนำมันบอกแล้วไงแม่
มันเหมือนแบบ
ไม่ได้อ่านคำนำขอโทษ เคยเป็นไหมอ่ะ
ไปเลยเหรออุ้ยข้าม
ข้ามคำนำแล้วไปแต่ละบันแล้วก็เลือกบทที่เราชอบ
โอ้ย
ไม่ได้มันต้องอ่านทุกบทไง
เอ้ย
คนนี้อ่ะเลิศ
ไม่อ่านหนังสือเล่มเก่า
ไม่อ่านหนังสือเล่มเก่า